สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้ำแข็งอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้เนี่ยน้ำแข็งไม่ได้เอามือถือมารีวิวเหมือนทุกครั้งนะ วันนี้เนี่ยมีไอเทมเด็ดสำหรับน้องๆ หนูๆ เด็กน้อยทั้งหลายนะคะ นั่นก็คือนี่เลยนาฬิกาอัจฉริยะนะคะ ยี่ห้อโปโมนะคะ รุ่นโมจินั่นเองค่ะ ตัวนี้นะนอกจากจะช่วยในเรื่องของความปลอดภัยให้คุณพ่อคุณแม่มั่นใจว่าน้องๆ หนูๆ เนี่ยอยู่ในที่ที่ปลอดภัยนะคะ หรือว่าสามารถใช้โทรหาคุณพ่อคุณแม่หรือเพื่อนสนิทก็ได้ด้วยนะ แต่มันมีอะไรที่เด็ดกว่านั้นเยอะเลย เดี๋ยวไปดูกันเลยละกันค่ะไปเลยโอเค นี่ก็คือหน้าตานะคะของเจ้าโพโมรุ่นโมจินะคะที่อยู่ในกล่องนะคะ น้ำแข็งก็เอามาให้ดูทั้งกล่องเลยละกันนะ ตัวกล่องนะคะ มันจะเป็นลายตุ๊กตานะคะ เป็น Family Dolls นะคะ เป็นตุ๊กตาเฉพาะของเจ้า pomo kid watch รุ่นโมจิเลยนะคะโอเคกล่องก็จะเป็นลายอยู่ดีลวดลายแบบ เฮ้ยเราว่าเด็กชอบ เพราะเรายังชอบเลย นะคะ ตุ๊กตาเขาจะเป็นแบบเนี้ยเป็นตัวกระต่ายตัวนกฮูก นะคะ แมวเหมียวอะไรของเขาอะนะแล้วก็ด้านหลังกล่องนะคะ ก็จะเป็นเหมือนฟังก์ชันนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของฟังก์ชันต่างๆ ว่ารุ่นนี้มันสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ โอเค อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู ลองเปิดกล่องเลยเลยกันนะคะ ชาดา เปิดมาแล้ว ตัวกล่องเนี่ย ต้องบอกว่าพอเปิดมาก็จะเห็นนาฬิกาอยู่ตรงกลางใช่ไหมอันนี้จะหลายหลายมือเลยนะ <laughs> ช่วยๆกันจับนะคะ คือตัวนี้จะเป็นนาฬิกาเจ้าตัวโมจิอยู่นะคะ แล้วตรงนี้จะเป็นกล่อง2กล่องนะคะ กล่องเล็ก2กล่องก็จะใส่คู่มือ แล้วก็สายชาร์จ และในกล่องนะมันก็จะมีนี่เลย เห็นไหมเอ่ย เป็นตัวตุ๊กตุ่นเนี่ยตุ๊กตานะคะ ที่เป็นตุ๊กตาลิขสิทธิ์ของตัวโพโมเขานั่นแหละนะ ใส่มาให้ก็จะมี4ตัวด้วยกันนะคะ มีอันนี้ใช่ไหมแล้วก็เนี่ย เหมือนมันสามารถเลือกใส่กับตัวตุ๊กตาได้ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าอ่ะเนี่ยเป็นน้องหมา น้องหมาร้องไห้ นะคะ แล้วก็มีแบบน้องเหมียว มีกระต่ายน้อย อะไรของเขาอ่ะนะ ก็น่ารักดีนะคะ มันจะสามารถใส่ตัวนาฬิกาเนี่ย มันจะมีช่องเป็นรูอยู่เงี้ยนะคะ สามารถเปลี่ยนได้อย่างเงี้ย อยากจะใส่วันนี้อยากใส่น้องหมา อีกวันนึงอยากใส่กระต่ายเงี้ย ก็สามารถเนี่ยมันจะมีรูให้เสียบตุ๊กตุนเข้าไปนะคะทีนี้มาดูหน้าตาตัวเครื่องนะคะ ตัวโมจิรุ่นโมจิเนี้ยนะ ก็ มันจะมีด้านซ้ายนะคะ เป็นช่องใส่ไมโครซิม ตอนนี้จะใส่ซิมได้เพราะว่าเอาไว้เวลาติดต่อเชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ไว้ใช้โทรคุยกับคุณพ่อคุณแม่ได้ด้วยเนอะ แล้วก็ส่วนตัวด้าน ขวานะคะก็จะเป็นปุ่ม SOS ไว้สำหรับเวลามีอุบัติเหตุ หรือว่ามีขอความช่วยเหลือก็กดปุ่มนี้ค้าง 2 วิ หรือไม่เนี่ยก็กดทีเดียวก็จะเป็นการเหมือนย้อนกลับอะนะคะ เป็นการย้อนกลับการทำงานเมนูนั้นๆ แล้วก็ตรงปุ่มรูเนี้ยจะเป็นปุ่มเล็กๆสีเงินนะคะ ก็คือไว้ใช้เปิดเครื่อง เวลาจะใช้ก็หาอะไรมาจิ้ม จะเป็นดินสอ เป็นปากกา หรือว่าเป็นไม้จิ้มซิม เข็มจิ้มซิมก็มาจิ้มได้นะคะ แล้วก็ด้านล่างตัวนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นปุ่มไว้กดเหมือนปุ่ม enter อะนะคะ ก็ไว้กดโอเค กดตกลง กดเลือกนั่นเองนะคะพอด้านหลังนะคะ ด้านหลังเนี่ยตรงนี้จะเป็นสีขาว ซึ่งมันจะตัดกับสีตัวเครื่องใช่ไหม ด้านหลังเนี่ยแหละค่ะ ก็จะเป็นที่เอาไว้ชาร์จ เป็นรูไว้สำหรับเสียบชาร์จ ซึ่งสายชาร์จเนี่ยจะเป็นแบบนี้ จะเป็นหัว USB นะคะ แบบนี้นะ แล้วก็ตัวชาร์จจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมเอ่ยอะ เนี่ยนะคะ แล้วเราก็ คือตัวนี้มันเหมือนจะเป็นแม่เหล็กอะมันจะดึงดูดซึ่งกันและกันนะคะ เวลาจะชาร์จเราก็แบบเนี้ย ปึ๊บ ลองฟังเสียง นี่คือการดูดของแม่เหล็กนะคะ ก็คือชาร์จเข้าไปยังไงมันก็เข้าไงมันก็ชาร์จติดอะเพราะมันเป็นแม่เหล็กดึงให้มันตรงล็อกของมันอยู่แล้ว และที่สำคัญนะที่ขาดไม่ได้เลย เพราะว่าถ้าไม่มีสิ่งนี้คุณจะยังไม่สามารถเข้าใช้งาน Pomo Moji ได้นะคะ นั่นก็คือ นี่คู่มือการใช้นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมีคู่มือรายละเอียดบอกหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้ตัวสำคัญเลยแหละ ก็คือเป็น QR code นะคะ ไว้ให้ตัวสมาร์ทโฟนเนี่ยมาสแกน QR code ตัวนี้เพื่อจะได้เชื่อมต่อการใช้งานกับ นี่โมจินั่นเองค่ะสำหรับการเริ่มต้นการใช้งานนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยอุปกรณ์ที่ต้องใช้นอกจากเจ้าตัวโมจิแล้วนะคะ ก็ต้องเป็นสมาร์ทโฟน ซึ่งสมาร์ทโฟนตัวนี้น้ำแข็งบอกเลยนะว่าต้องเป็น iOS นะคะเวอร์ชัน7.0 ขึ้นไป และสำหรับ Android ก็ต้องเป็น Android เวอร์ชัน4.0 ขึ้นไปนะคะ ถึงจะใช้งานเชื่อมต่อกันได้ โอเค หลังจากนั้นนะพอเราเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มต้นกันเลย โดยที่อย่าลืมใส่ซิมนะ ใส่ซิมขนาดไมโครซิมนะคะ เข้าไปในช่องนี้ก่อนนะคะ ไม่งั้นจะไม่สามารถโทรหาหรือว่าเชื่อมต่อข้อมูลได้นะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เราจะมาดูนะว่าขั้นตอนในการเชื่อมต่อครั้งแรกนะคะ ที่เราจะเชื่อมต่อเจ้า Pomo นะคะ กับสมาร์ทโฟนของเราทำยังไงอ่ะเดี๋ยวเชิญน้องเจมส์ช่วยอธิบายพี่น้ำแข็งหน่อย
ครับพอโหลดแอปมาแล้วนะครับ ก็เข้า pomo moji นะครับ
แอปจะเป็นสีฟ้าๆแบบนี้
สำหรับใครที่ยังไม่มี Account ของ Pomo นะครับ ก็กด Register เพื่อสมัครสมาชิก ID นะครับ แล้วก็ใช้กับได้ทุกเครื่องเลยนะครับ ใครที่มีแล้วก็ล็อกอินได้เลยครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ ตัวเครื่องก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ ก่อนอื่นต้องไปตั้งค่าก่อนนะครับ อันนี้ตั้งมาแล้วก็ให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ของตัวเครื่อง Pomo นะครับ แล้วก็รายละเอียดของคุณลูกนะครับที่ดูแล เสร็จแล้วตรงนี้ก็จะมี 3 แท็บนะครับ จะมีหน้า Home หน้า Message ที่ส่งข้อความนะครับ แล้วก็หน้า Setting เดี๋ยวเราเริ่มทีละอันเลยนะครับ ที่หน้า Home ก่อน หน้า home ก็อันนี้มันจะโชว์ว่าตอนนี้ตัวเครื่อง pomo ที่คุณลูกใส่อยู่เนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับ จะกดตำแหน่งก็ตามหาได้เลย อันนี้ก็คือต้องรอ
ประมาณ30วิ
30 วิเพื่อตามหาสัญญาณของคุณลูกก่อนนะครับ หรือจะกดโทรหาตรงนี้ก็ได้ มันก็จะโทรเข้าได้เลยนะครับ เป็นเบอร์ของคุณลูกเลยนะครับ
คุณเรียกลูกว่าคุณเหรอคะ เฮ้ยเดี๋ยวลองโทรใหม่ลองโทรใหม่เราอยากรู้
พอเรากดโทรนะครับ มันก็จะขึ้นอย่างนี้
กด นี่คือเสียงที่มันดังออกมาจากตัวนาฬิกา อ้ายแล้วถ้าคุณลูกจะรับสายกดไงกดโอเคใช่ไหมอ่ะลองดูนะคะ ฮัลโหล เฮ้ยได้ยินน่ะ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล ป๊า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 หนูอยากกินนม ป๊าป๊าได้ยินไหมเจฟ ได้ยินไหมเจฟ
ฮัลโหลครับ
อ๋อเป็นไงล่ะเสียงดังออกมาจากนาฬิกานะป๊าป๊ามารับหนูหน่อยหนูอยากกินนม
ครับ
<laughs> เห็นไหมอันนี้ก็เป็นการทดลองนะคะวางสายให้หน่อย
ครับ
เฮ้ย
ก็ใช้รับ
นี่คือโทรนี่คือเสียเงินไหม
เสียครับ
ก็คือเสียตามโปรโมชั่นในการโทรเป็นการโทรจากซิมหนึ่งไปซิมหนึ่ง
ใช่ เพราะฉะนั้นเลือกโปรโมชั่นแล้วก็ตัวเน็ตให้คุณลูกด้วย ไม่อย่างนั้นก็เดี๋ยวมันจะแพงเกินเหตุนะครับ ตัวโปรโมเนี่ยจะใช้เน็ตไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่ต้องสมัครเน็ตเยอะ
ไม่ได้เปลืองเน็ตอะไรมากมาย
ใช่ ไม่เปลืองเน็ตมากนะครับ จากนั้นนะครับก็2อันนี้จบแล้ว ก็จะมี2โหมดให้ดูระหว่างแผนที่กับตัวดาวเทียมนะครับ จากนั้นพอมาที่ Message นะครับ ตรงนี้ก็ใช้พูดกับลูกๆได้เลย อย่างเช่น
คุณลูกคะทำอะไรอยู่แม่คิดถึงหนูจังเลย คุณแม่เสียงเพราะมากอ่ะ อ้าวมันสั่นแล้วนี่ค่ะมันสั่นที่ตัวนาฬิกาค่ะอ่ะทีนี้เดี๋ยวน้ำแข็งกดไปนะ เราก็กดตรงนี้ตืดเลือกเมนูนะ เลือกเมนูแล้วก็เนี่ยพอขึ้นเป็นรูปเสียงเงี้ย ปึ๊บอ่ะกดโอเค นี่มันขึ้นเป็น new message ว่ามีข้อความใหม่แล้วก็กดเข้าไป มันดาวน์โหลดมันดาวน์โหลด เฮ้ยฉันเริ่มสนุกกับของเล่นเด็ก แล้วไงต่อ เฮ้ยมันเลิศ เออมันเลิศมันเลิศมันเลิศ โอเค โอ้ยอารมณ์เหมือนแบบมีเพจเจอร์ในสมัยก่อนแต่แบบเพจเจอร์นี้สามารถส่งเสียงได้เอาแล้วถ้าคุณลูกอยากส่งเสียงกลับได้ไหม ทำยังไงเอ่ย
ก็คุณลูกก็พูดไปนะครับ แล้วก็กดส่งได้เลย
อืมอืมอืม
อันนี้ก็คือกำลังส่งมานะครับ
ก็จะช้าหน่อยนิดนึงเนาะอ่ะส่งแล้ว
ส่งมาแล้ว
ไหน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 
มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็คือกดปุ๊บมันก็จะมีเสียงขึ้นนะครับ
อืมเป็นการคุยกันโดยที่ลูกก็ไม่ต้องพกไง
คุยกัน ใช่ โดยไม่ต้องพกโทรศัพท์นะครับ ต่อไปก็เป็น emoticon นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ ส่งไปได้
เป็นอารมณ์เหมือนสติกเกอร์ลายอะแต่อันนี้เป็นสติกเกอร์เป็นลายของตัวโพโมเขาเลยนะ
ใช่แล้ว นะครับ
เออเออเออเป็นสติกเกอร์เนาะอ่ะอ่ะ เออเก๋เก๋เก๋ชอบนะคะ อันนี้ก็เป็นแค่การใช้งานแบบเบื้องต้น
ครับ
ใช่ไหมอ่ะ
ต่อไปเป็นฟีเจอร์เด่นๆนะครับของตัว pomo moji
อืม
อันแรกเลยคือ Safe Zone นะครับ Safe Zone เนี่ยคืออะไร คือปกติอย่างเช่นเวลาลูกไปเรียนก็คือเรียนสมมติเรียนที่สาธุประดิษฐ์
อืม
เราก็ตั้ง Safe Zone ไว้ว่าอยู่แถวสาธุประดิษฐ์นะครับ หรืออย่างนี้เป็น school นะครับ ก็โรงเรียน
อืม
เราก็เลือกเป็นโซนว่าสมมติลูกอยู่โซนจุฬา
อืม
แล้วก็กะระยะไว้
อืมค่ะ
ในระยะ 1 กิโลใช่ไหมครับ
ค่ะ
พอเรากด save ตรงนี้คือ safe zone ของลูกและถ้าลูกออกนอกระยะเนี้ย
อืม
ก็จะแปลว่ามีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าผิดปกติไหมอะไรอย่างนี้นะครับ
แล้วมันจะร้องไหมถ้าลูกออกนอกระยะ
ถ้าลูกออกนอกระยะก็จะมีการแจ้งเตือนมายังตัวเครื่องนะครับ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าให้โทรเช็คหรือว่าติดตามได้
อ๋อจะมี noti มาที่ตัวสมาร์ทโฟนของคุณพ่อคุณแม่
ใช่แล้วนะครับ
อ๋อมันเลิศ
ก็สามารถตั้งได้เลยเนาะว่าเนี่ยระหว่าง
อืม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 
8 โมงถึง 6 โมงลูกควรจะอยู่ในระยะเนี้ยถ้าออกไปไกลกว่านี้เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
อืมอืม
อะไรอย่างนี้ตั้งเวลาตรงนี้นะครับ
โอ้ยเด็กสมัยนี้
เลือกวันแล้วก็เวลาได้เลยเนาะประมาณนี้อย่างเช่น
อืม อืมอืมอืม
ติดตามลูกไปเรียนพิเศษหรือเปล่าแอบโดดเรียนไหมตั้งได้เลย
อืมอืมสมมติว่าวันจันทร์ถึงศุกร์นะลูกต้องอยู่แถวโรงเรียนสาธุประดิษฐ์แต่พอวันเสาร์อาทิตย์อะตั้งว่าลูกต้องอยู่แถวสยามตั้งแต่เที่ยงถึง6
9โมงถึงเที่ยง
โมงเย็น
แล้วก็ตั้งเป็นอีกโซนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เออเออ ได้เหมือนกันใช่ไหม
แล้วก็ save นะครับ
เออดีจัง
เจ๋งมากนะครับ
ค่ะ
เรียบร้อยนะครับ ถัดไปเป็นตัว Family นะครับ
อืม
Family ตรงนี้มันก็จะแจ้งว่ามีใครดูแลคุณลูกบ้าง อย่างเช่นเราอาจจะมีครอบครัวใหญ่นะครับ ให้คุณย่าคุณยายดูด้วย
สมมติว่ามีพ่อสองคน
มีพ่อ2คน
<laughs> ใช่เหรอใช่เหรอ
<laughs> มีทั้งพ่อมีแม่มีอา มีน้า มีป้านะครับ ก็ดูได้นะครับ
เออ
5-6 คน 10 คน
ช่วยกันดูแลเผื่อคุณแม่ติดประชุมอยู่
ช่วยกันดูได้ ครับ
อ่าโอเค
ต่อไปเป็น history นะครับ อันนี้ก็คือจะดูว่าแต่ละวันเนี่ยลูกไปที่ไหนบ้างนะครับ
จ้ะ
อย่างเช่นสมมุติว่าวันนี้ลูกไปสาธุ
อืม
เสร็จแล้วแอบเตร่ไปเที่ยว หรือว่าหลงทางหรืออะไรก็สามารถดูได้ว่าเนี่ยวันนี้ลูกไปไหนบ้างแต่ละวันนะครับ ติดตามได้เลยใกล้ชิดมาก
อืม อืมอืมอืมคือย้อนหลังข้อมูลย้อนหลังได้
ใช่
ด้วย
ต่อไปเป็นส่วนของ
อืม
friend นะครับ
อันนี้เรายังไม่ได้แอด
friend อันนี้ยังไม่ได้เพิ่มนะครับ friend คืออะไร คือเวลาที่ถ้าเรามีเพื่อนนะครับ สมมติว่าคุณลูกมีเพื่อน คุณลูกก็เพิ่มเพื่อนด้วยกัน คนที่จะเพิ่มได้เนี่ยต้องใช้ pomo moji เหมือนกันนะครับ
อืมอืม
เวลาเพิ่มก็ไปที่เมนูตรงนี้ เสร็จแล้วก็
โอเค
มันก็จะเอามาพอเราเอามาแตะกัน มันก็จะขึ้นว่าเนี่ยขอเป็นเพื่อนกันนะ คุณพ่อคุณแม่อนุญาตไหม ถ้าอนุญาตเนี่ย
เออเออ
คุณลูกก็จะโทรหากันหรือส่งข้อความเสียงให้กันได้นะครับ
อืมแต่ว่าต้องผ่านการอนุญาต approve จากพ่อแม่ก่อน
ใช่แล้วก็เป็นการเลือกเพื่อนที่ดีให้ลูกนะครับ
ค่ะ
ต่อไปเป็นเรื่องนาฬิกา alarm นะครับ
อืม
alarm ตรงนี้คือการตั้งปลุกให้ลูกได้เลย
อืม
ว่าลูกไม่ควรจะตื่นสายวันจันทร์ถึงศุกร์ไม่งั้นไปเรียนไม่ทันก็ตั้งได้เลย ว่าจะเอาวันไหนบ้าง
แต่ลูกต้องใส่อยู่ตลอดนะ
แต่ลูกต้องใส่นะ ไม่ใส่ก็ไม่เตือน
เออ <laughs> อ่า
ครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็นฟังก์ชัน Auto Track นะครับ
อืมมันคืออะไรคะ
อันนี้คือการติดตาม ว่าลูกอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ แต่ละวัน อย่างเช่นตรงนี้ 8:30 ถึง 11:30 นะครับ ก็จะติดตามลูกไว้ Tracking Mode กี่นาทีกี่ชั่วโมงนะครับ
เหมือนคอยเตือนขึ้นมาทุกระยะอย่างนี้เหรอ
ใช่แล้วนะครับ
อืมสมมติว่าตั้งไว้ว่าทุก อะไรอะอ่ะลอง สมมติว่าตั้งไว้ว่าทุก1 ชั่วโมงคอยเตือนขึ้นมาตอนนี้ลูกอยู่ไหนอย่างเงี้ยเหรอโอ้ยดีจัง
ใช่แล้ว ก็คือติดตามได้ทั้งวันเลยเนาะ
เออ
ดีมาก ครับ
เหมาะกับเด็กเล็กมากๆเลย
ครับ แล้วเราก็ตั้งค่าตรงนาฬิกาตรงนี้ได้นะครับ
ค่ะ
ว่าให้ลูก Auto Answer พอ Auto Answer เนี่ย เวลาเราโทรนะครับ พอกดโทรปุ๊บ อย่างเมื่อกี้เป็นเบอร์โปรโมใช่ไหม
เดี๋ยวนะอันนี้คือโทรได้เลยไม่ต้องผ่านแอปของเขาเหรอ
ไม่ต้องผ่านแอปก็ได้นะครับ
อ๋อ
นี่ครับ พอโทรปุ๊บมันจะรับอัตโนมัติเลยนะครับ
อ่าอ่าอ่า
ก็เอาไว้แอบฟังลูกว่าคุยกับเพื่อนไม่ดีหรือเปล่า หรือว่าติดอย่างเช่น
สมมติว่าลูกโดนลักพาตัวไปกรณีสมมตินะ
สมมุติใช่ สมมุติลูกโดนลักพาตัวไป พอโทรปุ๊บมันขึ้นเลยว่าเนี่ยอยู่ที่ไหน เอ้ยเราก็จะได้ยินเสียงฝั่งลูกได้เลย
ว่าเขาเกิดอะไรขึ้นอยู่โดยที่สมมติว่าสมมตินะคะในกรณีสมมติว่าโดนลักพาตัวหรือแบบอะไรก็ตามไปอ่ะ
ว่าคุยอะไรกันอยู่
มันก็จะตึ๊ดเดียวอย่างเงี้ยใช่ไหมเราคือคนที่ไม่ประสงค์ดีหรือคนร้ายต่างๆที่ลักพาตัวเด็กไปเขาจะไม่รู้ใช่ไหมว่ารับสายอยู่ว่าคุยอยู่เออมันดีเนาะ
ใช่แล้ว ครับ แล้วก็ report call location ได้นะครับว่าโทรจากที่ไหนอะไรยังไงนะครับ
ค่ะ
จากนั้นก็จะมี เรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับ แล้วก็มี
อืม
white list นะครับ ก็คือจะไม่รับเบอร์ที่ไม่รู้จัก ก็คือถ้าตัวนาฬิกาโพโมเนี่ยไม่ได้เพิ่มรายชื่อใครเอาไว้นะครับคนโทรมาจะโทรไม่ติดอะไรอย่างนี้นะครับ
อืม อืม ค่ะ
จากนั้นก็จะเป็น report location นะครับ อันนี้ก็คือหมายถึงว่าถ้าแบตจะหมดเนี่ย คือไม่ได้ชาร์จแบตมาหรืออะไรก็ตาม หรือว่าเกิดอะไรขึ้น ตรงนี้มันก็จะแจ้งว่า location ล่าสุดอยู่ที่ไหน
อือหืออือหือ
นะครับ
อ้าวแล้วอย่างนี้ถ้าเราเรียนถ้าน้องเรียนอยู่ลูกเรียนอยู่แล้วไงอะอยู่ๆข้อความแม่ก็ดังก็อย่างเงี้ยเหรอแล้วไงคุณครูไม่ว่าเหรอ
อันนี้ ใช่ถ้าข้อความดังก็จะมี in class mode นะครับ อันนี้สำหรับเวลาอยู่ใน
คลาสเรียน
ห้องเรียน ใช่แล้ว
ก็เปิด
ก็กดเปิดปุ๊บ มันก็จะแจ้งว่าเนี่ย ในระหว่างเวลาเนี้ยตั้งแต่ 8 โมงถึง 4 โมงเย็นที่เราตั้งไว้นะครับ โทรมาไม่ติดอะไรไม่ติดเลย เอาไว้ดูเวลาอย่างเดียวก็ได้นะครับ ลูกจะได้สำหรับเด็กเล็ก
อ๋อ
ๆ ก็จะได้ไม่เอามานั่งเล่นมาคุยกับเพื่อนตลอดเวลาหรืออะไรอย่างนี้นะครับ
เขาจะได้มีสมาธิกับการเรียนอย่างเต็มที่
ใช่แล้วแล้วก็
นะคะ แต่พอเลิกเรียนก็ยังเช็คความปลอดภัยได้อยู่
ใช่แล้วสำหรับลูกใครที่ไปเรียนต่างประเทศ ไปสมมุติไปเรียน summer camp ที่สิงคโปร์นะครับ ก็ตั้งเป็นช่วง time zone ของสิงคโปร์ได้นะครับ
อือหือ
ก็สำหรับใครอย่างนี้ก็สะดวกมากนะครับเขาเตรียมมาเรียบร้อยเลย
ค่ะ แหมเป็นไงคะที่น้ำแข็งรีวิวไปน่าสนใจมากเลยเนอะตัวนี้นะคะโปโมนะคะรุ่นโมจิเนี่ยมีวางจำหน่ายแล้วนะที่ร้าน TG Phone เฉพาะสาขาที่ร่วมรายการนะคะ ตอนนี้เนี่ยมีอยู่ 19 สาขา เดี๋ยวยังไงน้ำแข็งจะใส่รายละเอียดชื่อสาขาไว้ด้านล่างนี้ใน description box นะคะ ราคาค่ะราคาบอกเลยค่ะ ราคาตอนนี้นะคะ 3,990 บาทเท่านั้นเองนะคะ เทียบกับความปลอดภัยของน้องๆเนี่ยคุ้มมากๆเลยนะคะแล้วยังไงไปลองเล่นก่อนตัดสินใจซื้อได้ที่ร้าน TG Phone ทุกสาขาที่แจ้งไว้เลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากจะติดตามข่าวสารมือถือแล้วก็รีวิวรุ่นล่าสุดก่อนใครเนี่ย อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ด้านบนนี้นะคะ
เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วครับ
ฮะ
เสร็จแล้ว
เสร็จอะไรเขายังไม่กด subscribe กันเลย เนี่ย ไม่รู้เขารออะไรกัน กดสิ กด กด